กระทรวงพาณิชย์ขับเคลื่อนโมเดล Local Ingredients World Class Experience จับมือกับ MasterChef Thailand และ 3 สายการบิน แอร์เอเชีย การบินไทย และบางกอกแอร์เวย์ ยกระดับข้าวประณีตและวัตถุดิบเกษตรกรไทย เป็นเมนูอาหารระดับสากลบนเที่ยวบินและเลาจ์โครงการช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสร้าง Soft Power ด้านอาหารขยายตลาดสู่ผู้บริโภคทั่วโลก และสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้เกษตรกรไทย
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าภายในนะครับพร้อมกับพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทเฮริโคเนียผู้ผลิตรายการ MasterChef นะครับแล้วก็รายการ ดังๆอีกหลายๆรายการนะครับพร้อมด้วยกับพันธมิตรนะครับสายการบินนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทแอร์เอเชียนะครับการบินไทยแล้วก็บางกอกแอร์เวย์สนะครับซึ่งวันนี้นะครับที่เรามาอยู่ร่วมกันนะครับก็เพื่อที่จะเริ่มจากโจทย์ก็คือเรื่องของตัววัตถุดิบก็คือสินค้าเกษตรของเรานะครับกรมการค้าภายในมีภารกิจนะครับมีหน้าที่ในการที่จะไปคัดสรรนะครับคัดเลือกเอาสินค้าดีๆนะครับจากเกษตรกรนะครับจากผู้ผลิตนะครับทั่วประเทศนะครับนำมานะครับต่อยอดโดยการเชื่อมโยงกับทางบริษัทเฮริโคเนียนะครับในนามของ MasterChef นะครับเพื่อให้บรรดาผู้เข้าแข่งขัน ที่เป็นเชฟเนี่ยนะครับได้รังสรรค์เมนูต่างๆนะครับเพื่อจะยกระดับนะครับจากสินค้าที่เราเรียกว่า local ingredients นะครับให้นำไปสู่การเป็น world class experience นะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับเมื่อได้สินค้าออกมาแล้วเนี่ยนะครับเท่านั้นไม่พอเรายังมองต่อยอดไปถึงนะครับในเรื่องของการที่จะเผยแพร่อย่างไรให้ไป ได้อย่างกระจายและอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับเราจึงได้จับมือกับ3พันธมิตรสายการบินนะครับทั้งในส่วนของ Air Asia การบินไทยแล้วก็บางกอกแอร์เวย์สนะครับในการที่จะ นำสินค้าเหล่านี้นะครับหรือว่าเมนูเหล่านี้ไปเผยแพร่ต่อนะครับไม่ว่าจะผ่านทางเลาจ์ของสายการบินก็ดีนะครับหรือว่าเอาบนขึ้นเครื่องอย่างของทาง Air Asia ก็ดีนะครับนี่ก็คือหนึ่งใน นโยบายนะครับของท่านรัฐมนตรีนะครับที่ท่านได้เล็งเห็นถึงการนำเอาวัตถุดิบที่สำคัญนะครับรวมไปถึงนอกจากในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ปลากระพงสามน้ำนะครับมีเรื่องของสับปะรดนะครับภูแลจากจังหวัดเชียงรายและที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือข้าวประณีตนะครับก็คือเป็นการรวบรวมนะครับสายพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพสูงนะครับมีการคัดสรรเมล็ดพันธุ์การผลิต วัตถุดิบต่างๆจนถึงการแปรรูปออกมานะครับเพื่อจะรังสรรค์ร่วมกับเมนูนะครับเพื่อจะยกระดับ ของสินค้าเกษตรบ้านเราให้เป็น Fine Dining นะครับหรือว่ามีเป็นเมนูต่างๆนะครับเพื่อให้ พี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ลิ้มลองกันนะครับ
ก็ ถ้าในมุมของสินค้าเกษตรพวกเราก็คงรู้ดีนะคะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะเราก็จะมีสินค้าหลากหลายมากมายการที่เราจะดึงเอาวัตถุดิบต่างๆมาเนี่ยเพื่อจะทำให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าสินค้าของเรามีคุณภาพจริงๆก็เป็นความตั้งใจว่ากระทรวงอยากจะยกระดับของสินค้าเกษตรของเราเนี่ยให้เป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์นะคะที่สำคัญเพื่อที่จะทำให้มีมูลค่าเพิ่มเพื่อที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนเกษตรกรเนี่ยเขามีรายได้ที่เพียงพอในการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสะดวกสบาย รู้สึกดีใจที่การคิดแบบนี้มันไม่ได้หยุดแค่การคิดแบบนี้มันจะมีการต่อยอดคราวนี้จะต่อยอดได้อย่างไรมันก็ต้องมีการประยุกต์ โดยที่ก็ต้องขอบพระคุณคุณหนุ่มนะคะจากเฮลิคอเนียที่เห็นถึงความตั้งใจนี้แล้วก็ต้องการจะสนับสนุนวัตถุดิบของไทย ก็นำเอาวัตถุดิบของเราเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบที่เขาเรียกว่า secret ingredient ใช่ไหมคะเป็นเหมือนกับอะไรที่เป็นของที่จะให้เชฟเนี่ยเข้ามาแข่งขันกันใช้ ซึ่งเราตั้งใจเปิดด้วย3ตัวแต่จริงๆแล้วมีมากกว่านั้นนะคะก็จะมีข้าวประณีตเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้วข้าวประณีตที่เราเลือกมาเนี่ยก็มีกันทั้งหมด 6,000 นะคะตั้งแต่เหนือตะวันออกเฉียงเหนือแล้วลงมาที่ใต้เลยเพื่อที่จะโชว์ให้ดูว่าข้าวประณีตเนี่ยปลูกที่ไหนก็ได้ขอให้พันธุ์ใช่และกระบวนการในการดูแลเนี่ยใช่เราก็เอาข้าวประณีตนี้มาเรามีการเอาปลากระพงสามน้ำมาจากสงขลา เหล่านี้ค่ะพอเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือว่ามันก็เป็นสิ่งที่พอ MasterChef หรือว่าทาง Heliconia เห็นถึงคุณค่าแล้วเอาเรื่องนี้มาช่วยกันนำเสนอได้ปั๊บเนี่ยเราก็ไม่อยากให้มันจบแค่ที่ว่า เอามาโชว์ให้ดูว่าเชฟคนไหนชนะให้คนดูเท่านั้นมันไม่ยั่งยืน สิ่งที่เราได้รับความร่วมมืออย่างมากๆเลยก็คือจากท่านที่อยู่ในห้องนี้ทุกท่านเนี่ยก็คือการบินไทยบางกอกแอร์เวย์สนะคะแล้วก็ไทยเอเชียเนี่ยนะคะ คือ เชฟเขาก็สามารถจะต่อยอดเอาอาหารที่ผลิตมาหรือวัตถุดิบเนี่ยมาทำต่อได้ทางการบินไทยบางกอกแอร์เวย์สแอร์เอเชียเนี่ยก็เอาวัตถุดิบนั้นเนี่ยมารังสรรค์เมนูแล้วก็อยู่ในเลาจ์นะคะอย่างแอร์เอเชียเอาขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะมันก็เป็นการที่ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่คอนเซปต์ สิ่งที่เราทำเนี่ยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงนะคะซึ่งเดี๋ยวคงจะให้ทางท่านทั้งหลายเนี่ยช่วยบอกว่าท่านเอาไปทำอะไรและท่านเห็นคุณค่าอย่างไรดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ตามหลักนโยบายเลยค่ะก็คือกระตุ้นสั้นคือทำอะไรที่ทำได้ในระยะเวลาสั้นนี้แต่วางรากฐานให้มันเกิดผลกระทบระยะยาวแล้วก็กระจายตัวให้กับเกษตรกรแล้วก็ชุมชนทั่วทั้งประเทศไม่ว่าจะอยู่เหนือกลางใต้ใดๆเราก็จะต้องช่วยกันผลักดันให้เกษตรกรไทยเนี่ย สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยที่ปรับวิธีคิด วิธีปลูก วิธีเลี้ยง แล้วก็วิธีนำเสนอ